สวัสดีค่ะ Rina Izuta ค่ะ วันนี้กำลังถ่าย MV เพลงใหม่ของรีนานะคะ ชื่อเพลงว่า Tadaima ค่ะ Behind the Scenes ของเพลง Tadaima ค่ะ
Tadaima! เพราะว่าความรักในใจนั้นเดินทางข้ามกันเวลา เพราะว่าคิดถึงจริงๆเมื่อวันที่ต้องจากกันไป เพราะว่าความฝัน ยังมีค่าเกินกว่าสิ่งไหนเพราะความรักไม่จางหายกลับมาพบกันใหม่ Say hi again
แล้วก็ซีนแรกที่มาเพิ่งถ่ายมานะคะ ก็จะเป็นช่วงแรกๆเลยค่ะ แล้วกินช้าไปสบายๆ แล้วก็มาเป็นสดชื่นมาเป็นสไตล์แบบน่ารักสดใสนะคะ แต่ว่าคือตอนที่ acting อะตอนแรกคิดว่าน่าชอบกินชาอยู่แล้ว กินชามาทุกวันก็เลยมา acting แบบกินชาธรรมดาของนี่นะแล้วก็เลยตอนแรกก็เป็นเผา อะไรแต่ว่ามันสุดท้ายชามาเย็นมาก <laughs> แต่ว่ารู้สึกชาก็อร่อยด้วย แล้วก็ได้ถ่ายออกมาแบบสวย ก็เลยรอติดตามที่ตอนที่มาเป็น MV ออกมาด้วยค่ะ
สบายดีไหม ช่วงเวลาที่เราไม่ได้พบกัน ยังคงเฝ้ารอที่จะได้พบเจออีกครั้ง บางคราวชีวิตของเราก็คล้ายกับอ่านหนังสือ เรื่องราวที่คล้ายจะจบลงเมื่อพลิกจนหน้าสุดท้าย แต่บางคราวหนังสือเล่มหนึ่งอาจยังมีเรื่องราวต่อให้ค้นหาในเล่มถัดไปเหมือนเรื่องที่เป็นของฉัน ฝันของฉันคงน่าเสียดายหากสุดท้ายต้องยอมให้จบลงเด็กน้อยคนนั้นยังคงเรียกร้องให้ความฝันไปต่อก้าวไปต่อยังมีเสียงเล็กๆภายในใจส่งมาให้ฉันในวันนี้
ค่ะก็เมื่อกี้ก็ขึ้นไปชั้นบนแล้วก็ถ่ายฉากหนึ่งเสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังรอ ฉากต่อไปอยู่ว่าตอนนี้อะเขาถ่ายชุดเสมของลีน่าด้วยก็เลยยังไม่ถึงคิวของเราใช่ก็เลยตอนนี้ก็พักผ่อนสบายก่อนแต่ว่าเมื่อกี้อะได้กินขนมไทยด้วยค่ะแต่ที่มันน่าจะไม่เคยกินขนมนั้นมาก่อน ใช่เลยแบบกินไม่เป็น <laughs> แต่ว่า ตอนแรกพยายามกัดแต่ว่ากัดไม่ได้เลยอะแล้วก็แบบเขี่ยไม่ได้ด้วยแต่ว่ารสชาติก็มันเป็นมะพร้าวแบบหวานๆก็ รู้สึกว่าเออก็อร่อย <laughs> แต่ว่าไม่ได้กินเต็มขนาดนั้นก็เลยไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบแต่ว่าใน acting ที่มาเป็นใน MV น่าจะเป็นกินแบบอร่อยอร่อย acting ดีค่ะ <laughs> ก็รออีกนิดหน่อยก็จะเข้าฉากอีกแล้วค่ะสู้ๆ
เพราะว่าความรักในใจ นั้นเดินทางข้ามกันเวลา เพราะว่าคิดถึงจริงๆ เมื่อวันที่ต้องจากกันไป เพราะว่าความฝัน ยังมีค่าเกินกว่าสิ่งไหนเพราะความรักไม่จางหายกลับมาพบกันใหม่ Say hi again ลองค้นให้ลึกลงไป ได้ยินเสียงที่ใจบอกให้ฉันจงก้าวต่อไปเรื่องราวบทใหม่ของฉัน เพราะว่าฉันไม่อยากจะได้ หากว่าในเรื่องราวต้องจบลงเด็กน้อยคนนั้นยังคงเรียกร้องให้ความฝันไปต่อก้าวไปต่อยังมีเสียงเล็กๆไปในใจส่งมาให้ฉันในวันนี้ Tadaima! เพราะว่าความรักในใจนั้นเดินทางข้ามกันเวลา เพราะว่าคิดถึงจริงๆเมื่อวันที่ต้องจากกันไป เพราะว่าความฝัน ยังมีค่าเกินกว่าสิ่งไหนเพราะความรักไม่จางหายกลับมาพบกันใหม่ Say hi again
บ้านที่ให้ไก่อยู่อะครับ
เว้นก็ได้
เว้นก็ได้ครับไม่เป็นไร ถ้วยก็
อันนี้มันถ้วยอะไรเหรอ
ถ้วยชามอะครับจานช้อน
จาน
อ่าใช่ใช่
เว้นก็ได้ เอาแค่นี้ไหม
แค่เนี้ยได้พี่
ก็ตอนนี้เป็นสำหรับชุดนี้ไทยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เลยกำลังจะไปเปลี่ยนชุดเซมนะคะเราติดตามค่ะ
เพราะว่าความรักในใจนั้นเดินทางข้ามกันเวลา เพราะว่าคิดถึงจริงๆเมื่อวันที่ต้องจากกันไป เพราะว่าความฝัน ยังมีค่าเกินกว่าสิ่งไหนเพราะความรักไม่จางหายกลับมาพบกันใหม่ Say hi again
นะคะชุดเซมของเพลง Tadaima กะตึง ข้างหลังเป็นแบบนี้ ชุดนี้น่ารักมากเลยค่ะ ที่มันมีความที่เนี่ยชอบมีทุกอย่างในนี้ สีฟ้าช่วงนี้ชอบสีฟ้าก็เลยสีฟ้าใช่ไหม แล้วก็ผ้าก็จะมีลาย ไทยไทยไทยสไตล์ไทยนะคะ แต่ว่ายังมีความเป็นญี่ปุ่นดอกไม้ แล้วก็สีชมพูกับสีมันที่ตัวเองชอบ และซึ่งมีความ detail ที่ใหญ่มากคือ ข้างหน้าเป็นสั้น แต่ว่าข้างหลังแบบยาวทำให้มาเป็นดูขาสวยขายาวค่ะ <laughs> อันนี้เป็นสไตล์ที่น่าชอบมากๆอันนี้เป็นสำคัญมากๆสำหรับชุดของลีนะแล้วก็รู้สึกว่าสีฟ้าก็ไม่ค่อยใส่เท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเอามาใส่สีนี้ก็รู้สึกว่าเข้ากับตัวเองด้วยแล้วก็ชอบมากเลยค่ะ ก็รอติดตามวันที่ได้เจอกันกับชุดนี้ตัวจริงด้วยนะคะว่าชุดตัวจริงมาสวยมากกว่านี้ค่ะ
เพราะคิดถึงจริงๆเมื่อวันที่ต้องจากกันไป ยังมีค่าเกินกว่าสิ่งนั้นเพราะความรักไม่จางหายกลับมาพบกันใหม่ Say hi again.
เฮ้ยตอนนี้ MV ของ Tadaima เสร็จแล้วค่ะ ฉากเต้นก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะถ้าเต้นก็รอบนี้ลีน่าคิดเองค่ะ แล้วก็มีแฟชั่นที่มันได้ถ่ายข้างนอกด้วย แล้วก็ได้ถ่ายข้างในด้วย ก็ท่าก็จะไม่เหมือนกันด้วย แล้วไม่รู้ว่าสุดท้ายเขาจะใช้ฉากไหนมากกว่า แต่ว่าถ้าเต้นทุกอย่างก็มีความเป็นลีน่าแล้วก็มันเป็นทำให้มันเป็นชุดแบบเวลาเต้นรู้สึกว่าผิวมากๆ ก็เลยคิดท่าเต้นเพื่อชุดนี้ด้วย เพราะว่าชุดนี้ก็สำหรับลีน่ารู้สึกว่าชอบ แล้วก็มันใส่แล้วเรารู้สึกมีความสุขแล้วก็เป็นไอดอลจริงๆ ก็เลยคิดท่าเต้นก็ข้างๆมันเป็นครั้งแรกของลีน่าด้วย ก็เลยมาเป็นใช้เวลานานนิดหน่อย แต่ว่าก็สุดท้ายก็ได้ออกมาแบบสไตล์ของตัวเองแล้วก็น่ารักน่ารักก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะให้ทุกคนได้ดูแสดงสดนะคะ ก็ยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะสำหรับเพลง Tadaima จบแล้วรอติดตาม MV ด้วยค่ะ ดีแน่นอน บ๊ายบาย ตอนนี้กำลังถ่าย MV อีกเพลงหนึ่งนะคะ Love&Joy ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูภาพเอ๊ะไม่ใช่ได้ดู Behind the Scene ของเพลง Love&Joy นะคะ สู้ๆ
メロストーリー誰も見えないくらい恋に恋して Read my lips なぞる想いまだまだ伝えきれない
ยังค่ะ <laughs> ยังมีพลัง100%เหมือนเดิมค่ะเพราะเพลงแรกก็ถ่ายเสร็จแล้วแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเพลงที่สองก็ถ่ายวันเดียวกันด้วย <laughs> ก็แอบตื่นเต้นไว้เธอเองจะไหวไหมแต่ว่าตอนนี้ก็ลีนาก็สนุกมากๆแล้วก็พี่ๆ staff ทุกๆคนก็มาเป็นกำลังใจให้แล้วก็สนุกมากๆก็เลยยังไม่หมดแรงนะคะอยากให้มาเป็นรอติดตามเพลงที่สอง Love&Joy ด้วยค่ะ
Love&Joy 輝くまま Only you 瞳の奥で映るその姿に Can stay with me 愛してる。
เพลงนี้ก็จะเป็นรวมเพลงทั้งหมดเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าจริงๆก็จะมีเวอร์ชันภาษาไทยด้วย แต่ว่าทำ MV เป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เกี่ยวกับความรัก แต่ว่าความรักแบบไม่ใช่แบบ happy แล้วก็มีความแบบแอบเศร้า แล้วก็เพลงนี้ก็เพื่อนคนลีนะคิดท่าเต้นให้ด้วย แล้วก็แนวเพลงก็มีความแบบที่เต้นแบบเท่ๆ และไม่ใช่มีความเป็นสไตล์ไอดอลแบบน่ารักน่ารักเท่าไหร่ ก็จะมีความแบบที่แตกต่างกับเพลง Tadaima มากๆ จะได้เห็นภาพที่ไม่เหมือนกันกับ Tadaima กับ Love&Joy มาทั้งสองเพลงแน่นอน ก็อยากให้ทุกคนน่าติดตามมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยนะคะ
ฝืนฝืนยิ้มหน่อยครับฝืนฝืนยิ้มแบบว่าอยู่ในอารมณ์เศร้าแต่ฝืนยิ้มครับผม เบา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  โอเคคัดผ่านไปปรับตาเลย
Camera
เศร้านะครับ
3 2 1 action เอาเพลงมา
เศร้านะครับเศร้านะครับ
อย่าเพิ่งฉีกนะ
โทษทีโทษทีเพลงกระตุกเอาใหม่หนึ่งสองสามไป
冗談交じりでもごまかしても素直になれない。私自身わからなくなってしまう。 This is all I give all my love for you. I give all my love for you. メロストーリー誰も見えないくらい恋に恋して Live my life なぞる想いまだまだ伝えきれない Love&Joy 輝くまま Only you 瞳の奥で映るその姿に Can stay with me 愛してる。 Can you Want you baby 君がいる限り全て楽しくて感謝しきれない。歌う Happy go lucky ここに差す光、笑う君みたい、もっと近くに。晴れ渡る空 In this world 新しい気持ちに出会える。メロストーリー誰も見えないくらい恋に恋して Read my lips なぞる想いまだまだ伝えきれない。 Love and joy 輝くまま Only you 瞳の奥で映るその姿に Can stay with me 愛してる。何を考えてたって心を奪われて24無我夢中で Everything stop motion ずっとこのままでまるで覚めぬ魔法、どこか連れ去られて Somewhere 遠くへ。明日にはまた一つ今日がまた思い出になってゆく。
เย้จบไปแล้วนะคะกับไทย MV ของ Love Enjoy ค่ะ ก็สไตล์การแตกต่างข้างๆมาเยอะกับเพลงแรกที่มาเป็นชื่อเพลงว่า Tadaima นะคะ ก็มีความเป็นเพลงที่มันมีเกี่ยวกับความรักแต่ว่าความรักที่มันมีความสุขแต่ว่ามีความเศร้าอะไรนี้ก็เลยแค่ฟังแล้วก็ตอนที่มันเป็น lip sync หรือ acting ตอนนั้นก็รู้สึกว่าจะน้ำตาจะไหลอย่างนี้ ก็เลยจะได้มีความมาเป็นน่ารักสดใสแล้วก็มีความเศร้าแบบแอบเท่ๆอะไรอย่างนี้ จะได้เห็นภาพใหม่ของดีนาด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามท่านซอมเพลงด้วยนะคะ Tadaima แล้วก็ Love Enjoy ด้วยค่ะ เพราะว่า Love Enjoy ก็จะมีบาจอมภาษาไทยด้วย ก็รอติดตามด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ